หัวหน้าสั่งการมา
มา
<laughs> หัวหน้าสั่งการมา
ไปเอนะไปเอนะ
<coughs> อยากเฉาอ่ะเล่นดีๆไม่ชอบอ่ะ
เอเหรอพี่
<laughs> อยากเฉา
ผมเอางี้เดี๋ยวผมอ้อมบีไกลนะพี่ใช่ปะ ออกขวาสุดละ
พันพันด้วยนะหามัดพันพัน <laughs> ถมซีเลยนะ ใช่ไหมพี่
เอ้ยซีดิเออ
อ้าวแล้วบอกเอ
เออเอได้
อ้าว
ลืมขึ้นไปกลางๆอ่ะ
มีไป A หนึ่งตัวไป A สองตัว
ตัวบ้านสองชั้นวะ
ลืมไปอันนี้มันมี3จุด
หลังโพสต์สองตัวอย่างต่ำ
มาแล้วพี่แม่งมาถึงก่อนด้วยอยู่หลังกล่องแล้วนะ
มันรีบอะไร
มันอยู่มุมนั้นไกลๆตัวนึง
กด F9 เปิดชื่อก่อน
มันอยู่มุมนี้กับ
เจ็บแบบ
ตรงนี้สองตัวหลังรถตู้กับข้างโพสต์อ่ะ
มันอยู่ไกลบอย
บีมีไหมพี่
ตัวนึง มุมนี้
พี่มั่นใจนะไกลอ่ะโอ้โหอัพนี่โอ้โหมันอ้อมมานี่พี่ไม่ทัน
ไง
บีโล่งว่ะ บีโล่งมากเลยนะ
บอยไม่ได้แล้วบอย
ผม
เข้าไหม
ออกขวาแล้ว
แล้วผมชิดโพสต์ให้นะ
ถ้าเข้าได้เข้านะ
เดี๋ยวผมอ้อมให้
จะได้โยกไป
โพสต์แตกหนึ่งพี่
เข้าไปหลังตึกนู้นเลยวิ่งตรงๆมาเลยวะ
โพสต์แตกหนึ่งโพสต์แตกหนึ่งผมตัดโพสต์ให้
โอเคพี่
เดี๋ยวผมยืนบีให้
ตัวหนึ่ง
อ่ะ
เพราะแบบ
เอ้ยอย่าแซวอย่าแซวขอร้อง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 เขิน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 
<laughs> เพื่อนบอกเกมมันตึงมันก็ต้องมีบ้างเงี้ย
ใช่พี่มันอะดรีนาลีนมันพุ่งอ่ะดิ
อยู่ข้างนี้ตัวหนึ่งพี่อุ้ย
ตาย
พี่เลย
ง่ายเกิน
อยู่ไหนพี่โท หมดอย่างพี่ฝั่งเนี้ย
เข้าวงปะ
อ๋ออยู่หน้าผม
เข้า ไหนดีอะ
ครับเลยผมยืนได้ครึ่งแล้วเนี่ย
ตายพี่
เกือบตาย
ผม
มีผมมาทำไมวะไอ้จริงเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ
โนยาวาบอยโนยาบอย ผมขอโทษ
ผมขอโทษ
เอ้ยบุรีนะอันนี้บุรีนะครับแฉนะ
ฟองนะ
ฟองนะ
ไปไหนดีพี่ผมจะได้ไปถูก
<laughs> จะไปไหนก็ไปครับ
โอ้โห
หยอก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 
ไปไล่ทะเลดูสิไปไล่ทะเล
ขอซีคนนึงอ่ะขวาสุดอ่ะ
แค่ลืมซื้อยาว่ะแต่จะเล่นเอให้จะเล่นเอให้
ผมซ้ายสุดผมซ้ายสุดผมซ้ายสุดเหมือนเดิมจุดเดิม
ตึงโพด
แล้วผมไปขวาซีให้ก็แล้วกัน
พี่ต่อกดมาพี่ต่อ
เจเอาอีกแล้วนะติดอ่างเงี้ยนะเนี่ยดูจนปากเบี้ยวไง
โอ้โห
พูด
บูลลี่หนักเลย
อะไรเงี้ยน่ะ
<laughs>
ไม่เคยดูหรอฮะ
เอ้ยแต่ไอ้นี่เงียบว่ะ เหมือนไม่มีตี้ไปซีนะ
ซีไม่เห็นเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
กลางสองตัวจะตายแล้วสองตัว
ฝั่งไหนพี่โอเค
กลางตรงกลางเลยตรง B อะระหว่าง B กับ A อะ
ไปแจกกล่องให้บอยไม่ไหวนะ
เออมันน่าจะเข้าบีว่ะ
เอาแอซิดมาหน่อยดิ
เออเนาะ
ตั้ง
ผมไประวังหัวไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะ
โอเค
ไปกดทีละนัด
โอ้โห
กูเห็นนะ
ยิงโง่ว่ะไอ้เหี้ย
ตรงนี้พี่
ไม่โดดเลยวะ
มาดิวัดไปเลย
เอ้ายิงกูมาจากไหนอ่ะ
เออเออ
ตาย อ้าว
เออ
ใครตายตรงเนี้ยตัวตรงไหนอะ
โดนซ้ายยิงมาไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ซ้ายหลังคาบ้านแดงไอ้
นั่นเลย
บเห็นไหมน่ะ เออลูกบก เออ เหลือตรงไหนกำแพงนี้ป่ะรถตู้แตกยัง
กำแพ งมันจีนหน้าผมนะเดี๋ยวมาให้
ตรง
เนี่ยตัวนี้น่าจะตัวท้ายปะ อุ้ย
ตัวขวา
เนี่
ขวา
ยมันมี AK ตัวเนี้ยยิงจากไหนวะ
บ้านสองชั้นรั้วบ้านสองชั้น
ไอเจอนะ
ด้านล่างตัวหนึ่งนะ
10
กล่องขวาตรงโล่ตำรวจ
โอ้โหแฟด
เอ้าโทษครับแม่งเอ้ยผิดทีมเลย
เต็มตาเต็มตา
หน้าบ้านพี่เข้าบ้านละมาหลังบ้านละ
นี่อยู่นี่
จนมาเห็นกับตา
บ้านสองชั้นกบไปดิมึงไม่ได้แคมป์เป็นจุดไอ้นี่นะเว้ย
ตายแล้วนี่
ตายแล้วบ้านสองชั้นตายแล้ว
กอง
เหลือตัวนี้พี่
ตรงกองหน้ากบอ่ะ
ตาย
โคตรเอาอ่ะ
ระหว่างเนี่ยไอปอนเนี่ยแหละโป
ดูด
ไม่ต้อง
สี่ตัวเนี่ยคนเดียวเนี่ย
พี่ดูด
ดูด
ดูดเลยดูดจบๆเลยอะ
ดุดม้าไอ้ตรงนี้
ดูดมา
มา มึงว่าเล่นปืนอะไรดี
ผมกว่ากูร้องหมดอ่ะ
ถ้าพวกมึงเก่งกันขนาดนี้กูเล่นปืนไกลๆก็ได้แล้วดิ
เดี๋ยวเล่นตัวตีเลย
ตุตี
ตัวตี
ผมขวาเหมือนเดิม
เดี๋ยวเกมท้ายกล้วยทั้งทีมเลย
เออ
ซามูไรด้วยว่า
ทำไม
เดี๋ยว
อ้าว รอบนี้ไม่ได้คุยกันด้วยผมมาเบียร์นะ
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวเขาโยก
เดี๋ยวผมก็โดดออกรั้วนี้เลย อ้อมไกล
ฮ่าฮ่า
เอบีมีคนไหมนะ มีคนไหมเอ่ย
เดี๋ยวไม่ บ้านสองชั้นตัวหนึ่งชั้นสอง
มีแน่นอนตรงหน้าเรา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมวิ่งนะ
ไอ้สองชั้นชั้นสองคืออะไรวะ
นี่มันอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
รถนี่ตัวหนึ่งพี่
อ๋อเห็นหัวละ
นี่
เฮ้ย scope ไปไหนวะเนี่ยโอ้โหไม่ใส่ scope ได้ไงวะน่ะ
บางเบนซ์นี่มาบางเบนซ์
กด F6
ตรงไหนนะปอนมันอยู่ไหน
ตรงนี้ตัวหนึ่งพี่
ตรงนี้มีตัว
บีเข้าไปปะเดี๋ยวมา
หลังรถตัวนี้ตัวหนึ่ง
ไอมารั้วนี่แล้วนะ
ตรงนี้มีตัว
ระวังนะแถบรั้วนะ
ยุบเข้าซ้ายกันหน่อยไหมยุบ
หน้ารถพยาบาลตัวหนึ่งพี่
ไอ้เหี้ยนี่จะตายแล้วเนี่ยช่วยยิงดิ
ตายว่ะ
โอ้โดนหัวสองนัด
ตายแล้ว
ตายหนึ่งเหลือรถขาวพี่ตัวหนึ่ง
ตาย
สวย
มายุบทำซ้ายกูวะ
รถขาวตัวหนึ่งพี่รถขาวตัวหนึ่ง
ข้างอู่มีตัวหนึ่ง
เข้าบีไปเข้าบีไป บียืนไม่ยืนเหรอ
ข้างอู่ข้างโพส ข้างโพสมีตัวหนึ่ง
สองตัวแล้วพี่
ไปเข้าซีเพื่อนเข้าซีเข้าซี
ผมดันฮะ
สองตัวแล้วพี่
เข้าซีไม่ได้เข้าบีแล้ว
มานี่มานี่เข้าสิมาเข้าสิ
ยืนบีแล้ว
โอ้บังเป็นตัวปลอมเฮีย
ไม่เพื่อนเข้าบีไปแล้วทู
ข้างโพสสองตัวพี่
เราเดินเลยเราเดินลาดเลยข้างโพส
ลาดเลยดีกว่า
มันถอย พี่มันถอยไปบีมั้ง
หมด
อ๋อนี่ไงตาย
หลังโพสอะ
นี่อีกตัวนึง ตาย
เข้าไหนอะ
โอ้ไม่ต้องทำอะไรแล้วป่านนี้
แล้วก็นี่อีกตัวนึง
เดินนะผมตัวท้าย
ผมยิงแค่ตัวนี้
จนมาเห็นกับตา
นี่นะ
จนพาใจมาเจ็บ
โอ้ยมีดฟันเลยเหรอ อ๋อฟันกันเอง
ฮัลโหลบังฮัลโหลบัง
บังดิ้นเหรอ
ยากูตกอีกแล้วเด้อ
บังปลอมไม่ใช่
เรียบร้อย
จุดกล้วยเปล่าจุดกล้วยเปล่า
ชุดเคยเหรอ
ชนะแล้วดิ
เออว่ะนี่ไง
เล่นกันอย่างนี้เล่นกันอย่างนี้
คือจุดกล้วยแม่งเลยเฮีย
อูซี่ติดกล้องไม่ได้เหรอวะ
น่าโศก
อะไรวะ กากไว้
ชุดกล้วยแล้วอะ
ชุดกล้วยแล้ว
มาหน้าสูตร กล้วยดิ
<laughs> ชุดกล้วยแล้วอ่ะ
เอ อ
<laughs> ชุดกล้วยแล้ว
ถึกเท่าไหร่วะเนี่ย3โอ้โห
<laughs>
ห้า
อ่ะแล้วมัน1,500เลยเหรอมันเออ
1,500 ถึก3
แพงอะ
ไม่ใช่หลอกลวงผู้บริโภคชิบหายเลยวะ
โคตรคุ้ม
มีมา
เน้นปั่น
C1
เน้นปั่นไม่เน้นเล่น
ไปเล่นเล่นมีมา C1 นะ
แล้วถ้าเป็น T4 อะ
แชร์แล้วครับขอบคุณครับผม อุ้ย อยู่นี่ เดี๋ยวมึงดักบ้านแดงเลยเหรอเพื่อน แดงนู่นเลยอะ
มีมา C2 นะ C2 3ตัว
เออรอได้
ไม่เห็นนะพี่อ๋อเห็นละหลังอู่
รอเลยใครอยู่ตรงนี้ ปอนรอเลย
จะปีนตัวหนึ่งพี่ รั้วนี้
ให้มันวิ่งเข้ามาให้มันวิ่งเข้ามาเข้ามาวงเลยให้มันวิ่งมาถึงเนี้ย ก็ยิง
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วสองตัวปีนสองตัวแล้วพี่
ไป เออ
ชิดนี้สองตัวเลย
ให้มันมาเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้จัก
ผมแอบอยู่ชุดกล้วยมันเนียนพี่
จริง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 
<laughs>
<laughs>
เข้าของผมเลย
กล้วยนั่งไว้นะ
มันไม่ได้มันก็แพ้อ่ะ1 นาที
โอ้ยเจ็บสองเจ็บสอง เอาเจ็บอีกเจ็บอีกมันอยู่ตรงนี้สองตัวพี่ผมตัดยิงช่วยอยู่ เจ็บมากเจ็บทุกตัว
มันจะชาร์จพี่แล้ว
เข้าบีเป็นตัวหนึ่งวะ
เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่แม่งกระโดดมาตกใจหมด
เหล็กตัวหนึ่งพี่
เปิดเลยดิ
นี่มันอยู่นี่มันเก็บชุดกล้วยผมไปใส่แล้ว
แล้วมันอยู่ไหนแล้วมันไปไหนต่อมันไปไหนต่อ
<laughs> มันโดนหลอกมันโดนหลอก
นั่นนั่นนั่น หัวโผล่หัวโผล่
เฮ้ยยิงไม่โดน
โอ้ยบีนะผมเต็มเลย บีนะผมลืม ไอสองไฮไลท์เซฟไอ้สัตว์
สวยพี่
มึงไม่รู้จักอูซี่เหรอวะ
มันเก็บชุดกล้วยไปใส่ด้วยนะ
จบเกมกล้วยวิ่งอยู่สอง